بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่อยากให้เราทุกคนได้รู้สึก ถึงการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ชีวิต ของเราทุกๆท่าน มาถึงวันนี้และก็มาให้เราทุกท่านได้ทำความดี ไม่ว่าจะเป็นความดีที่เราทำตั้งแต่แรกคืนมา ทุกๆวันที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ที่เรามาละหมาดวันศุกร์ นั่นคือเป็นภารกิจสำคัญของผู้ศรัทธา เป็นภารกิจจำเป็นที่เราจะต้องมาละหมาดวันศุกร์ มีการอ่านคุตบะห์มีการละหมาดวันศุกร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ เราต้อง รักษาไว้ ว่าทุกวันศุกร์ เราจะไม่ขาดไม่ว่ากรณีไหนก็แล้วแต่เราพยายามทำวันศุกร์ให้เป็นวันที่เราว่างสะดวก เพราะอย่าลืมว่าวันศุกร์นั่นแหละเป็นวันที่โลกนี้และตัวเราเองเนี่ยมนุษย์ทั้งหมดทุกสรรพสิ่งทั้งหมดอัลลอฮ์ได้สร้างขึ้นมาในวันศุกร์ และวันศุกร์เช่นเดียวกันเป็นวันที่โลกนี้จะอวสานจะแตกสลาย จะเกี่ยวมา แล้วเรื่องราวต่างๆที่ ศาสนาอิสลามท่านนบีได้วางซุนนะห์แบบฉบับเอาไว้ ว่าเป็นวันอีดประจำสัปดาห์วันอีดหมายถึงวันที่เราต้องมีความสุขกับมัน พิเศษกับมัน นั่นก็คือการอ่าน สุเราะห์กาฟีตั้งแต่ช่วงของ หัวค่ำของวันพฤหัสจนถึงวันนี้ไปถึงวันศุกร์ไปถึงเวลาอาซานมักริบ สุนนะห์อื่นๆที่เรามาโรงเรียนก็ดีหรือมามัสยิดก็ดี การมามัสยิดต้องให้เวลา มากเป็นพิเศษมากก่อนเวลามากๆก็ยิ่งดี หากผลต่างๆที่ถูกพูดถึงเหมือนเป็นการเทียบเคียง ว่าการมาเร็ว เราก็จะได้อูฐ ซึ่งมันเป็นคุณค่าของคน ยุค ก่อน พออูฐตัวนึงนี่มูลค่ามันมาก นั่นคือภาคผลที่เห็นว่าเป็นการบอกกล่าวให้รู้ว่าเราควรมา ก่อนเผื่อนหัวที่ แล้วคนที่มาช้าไปเนี่ยแน่นอนมันก็ได้ละหมาดวันศุกร์นั่นแหละแต่ภาคผลมันจะลดหน่อยไปตามช่วงเวลาที่เราเข้ามาสู่มัสยิด การเข้ามาสู่มัสยิดคือการที่เรามาอิอ์ติกาฟ มายัง ตะฮิยะตุลมัสยิด ฉันละหมาด สุนัตตะฮิยะตุลมัสยิดมันหมายถึงการเคารพมัสยิดพักอยู่กับที่มัสยิดเนี่ย สองรอกาตเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเพียงเราแค่เนียดเท่านี้มายังสองรอกาตปกติเราอย่าได้หนัง นี่คือสิ่งที่ ท่านนบีเองบรรดาซอฮาบะห์เองจะประสบกับตัว เองว่ามีบางคนในซอฮาบะห์เนี่ยมีคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้เราได้รับรู้ว่า มาถึงในมัสยิดแล้วก็นั่งเลยท่านนบีก็บอกว่าให้บุคคลนั้นเนี่ยมายัง สองรอกาตเคารพให้เกียรติมัสยิดมายัง สองรอกาตซึ่งเป็นสุนัตก่อน นี่คือสิ่งที่เราควรมาแต่เนิ่นๆมาซิกรุลลอฮ์มาอ่านกุรอานมาค้นหาความรู้ศาสนา มาใช้เวลา พิเศษ แทนจะเราไปทำอย่างอื่นบางที่นุก หรืองานที่มาก่อนหน้านี้ งานนั้นงานนี้ก็มีมากมายแต่เราต้องสละสัปดาห์หนึ่ง6 วัน เราเต็มที่ใช้ชีวิตอยู่ปกติแล้วถึงเวลาเราก็มายังอยู่แล้วแต่นี่เราต้องก่อนเวลา ก่อนตั้งแต่12หรือ2เรื่อยๆสักนิดก็12เราต้องกินข้าวก่อนเคลียร์ตัวเองอาบน้ำเพื่อที่จะมายังวันศุกร์นั่นคือเป็นสิ่งที่ดีสุนนะให้เราอาบน้ำเดี๋ยวก็ทาน้ำหอม สำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องเพราะมันคือฟิตนะห์ นี่คืออยากจะให้เห็นว่าเราควรปฏิบัติแบบนี้ ถ้าเรามาแต่เช้าเราก็เนียดอาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยเรา อาบน้ำวันศุกร์วันนี้ เพื่อเราตาละ เราก็ใช้น้ำหอมมาเป็นพิเศษไม่ใช่มาเพื่ออาบน้ำหอมไม่ใช่ ถ้ามันรู้สึกหอม ให้คนที่อยู่ข้างเรารู้สึกสัมผัสได้ว่านี่คือวันพิเศษวันศุกร์วันอีดชุดกาพิเศษนะครับนี่คือเรื่องราวที่อยากจะย้ำ ให้เราเองนั้นดำรงตนในวันศุกร์อย่างมีสุนนะห์ของท่านนบีครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วแต่มาไปว่านั้น ช่วงเวลาของหลังอัสรีถึงมักริบช่วงเวลาของดุอามุสตะญาบ ช่วงเวลาที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเรา ไม่ใช่ว่าเราลบบ้านเราอยู่กับบ้าน เล่น นุกมีอะไรก็โปรแกรมเล่นเกมไปเล่นกับเพื่อนไปทำนั้นทำนี่ไม่ได้ใช้ช่วงเวลาพิเศษ ที่อัลลอฮ์เปิดช่วงระหว่างมักริบกับ อัสรีหลังอัสรีถึงมักริบเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ เป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราขอดุอา นั่งขอดุอาไม่ได้เป็นภาษาอาหรับดุอาไหนที่เราได้ภาษาอาหรับมันควรมาขอดุอา แล้วเราไม่ได้ดุอานั้นอยากจะขอเป็นพิเศษยาอัลลอฮ์ ขอให้ฉันนี่เรียนเก่งจำดีสุขภาพแข็งแรงขอให้ป่าหมาของฉันนี่ เป็นป่าหมาที่อัลลอฮ์ดูแล อัลลอฮ์เมตตาอัลลอฮ์รัก ขอให้ป่าหมาของฉันมีความสุขขอให้ฉันมีความสุขขอดุอาเป็นนี้ไปเรื่อยๆขอทีละอย่างพอหมดแต่ผักขอดุอาไหม ให้เป็นช่วงเวลาพิเศษขอดุอามากๆนี่คือสิ่งที่อยากจะให้เราได้เป็นวิธี ที่เรา ให้ความสำคัญกับวันอีดและก็เติมสาระรายละเอียด ให้มากว่าวันอื่นๆด้วยไม่ใช่ว่าเราปล่อยวันเราว่างหยุด แล้วก็พยายามทำตัวว่างเลยเราก็ไม่ได้ทำไรว่างนอนพักผ่อนอย่างเดียวหรือทำกิจกรรม ดูเนี่ยอย่างเดียวคงไม่เหมาะสำหรับ ซุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีที่เราต้องปฏิบัติประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้ วันศุกร์ของเราเต็มไปด้วยการงานที่มาจากท่านนบีที่ทำเป็นแบบอย่างของไว้นะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะกรึงให้วันศุกร์เป็นวันที่เราได้รับเนื้อหาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องย้ำกับตัวเองบอกกับเพื่อน ว่าอาบน้ำเนียดไปมายังวันศุกร์ตาน้ำห้องซาฮิดถึงกับอ่านสุเราะห์กาฟีศอลาวาตนบีมากๆอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้คือเป็นการศอลาวาตท่านนบี นะครับนี่คืออีกสุนนะห์หนึ่งที่อยากให้เราได้กล่าวมากๆซิกรุลลอฮ์เยอะๆนะครับอย่าให้อย่างอื่นมามากว่ากิจกรรมดีๆที่ท่านนบีได้วางรากฐานให้กับเราในฐานะที่เรานั้น จะเป็นผู้หนึ่งที่จะเจริญรอยตามแบบอย่างของท่านนบีและหัวใจสำคัญของคุตบะห์วันนี้อยากจะนำเสนอในส่วนของความสำเร็จ เราทุกคนวาดฝัน ป้ามากะบอกกับลูกว่าลูกอยากให้ลูกเนี่ยประสบความสำเร็จอยากให้ลูกนั้นเรียน จบฮาฟิซ เรียนวิศวะเรียนเป็นครูเป็นตำรวจเป็นหมอ เป็นพยาบาล เรียนต่างประเทศ เรียนมหาลัยนั้น จบมาทำงานนั้น มีหน้ามีตามีเงินเดือนเป็นข้าราชการ นี่คือสิ่งที่เราวาดฝันว่านั่นคือความสำเร็จ ถามว่าสิ่งเหล่านั้นดีไหมดีแต่อย่าลืมความสำเร็จอันนี้เทต้องมาเป็นอันดับแรก พออัลลอฮ์ได้บอกว่าในอัลกุรอานกอดอัฟละฮัลมุมินูนแท้ที่จริงแล้วบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลาย เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ต่อเมื่อหนึ่งบรรดาผู้ที่การละหมาดของเขา อัสศอลาตุลคอชิอูนหมายถึงการมายัง ด้วยการมีสมาธิเป็นเรื่องยากพอที่นั่งพอที่มายังนี่โอ้ยอยู่ไม่เน่งพอไรพอชัยฏอนมั่งพอเรามันขาดสมาธิมั่ง พอความรู้สึกว่าเราไม่ได้ฝึกอย่างถูกวิธีบ้างนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เราได้เห็นและก็ฝึกตั้งแต่เด็กป้ามาก็ต้องกำชับผู้ใหญ่วัยรุ่นคนหนุ่มสาวพยายามให้มายังเป็นเรื่องของความสำเร็จที่แท้จริง อัลลอฮ์ไม่ได้กล่าวเรื่องอื่นก่อน มีหลายเรื่อง ในสุเราะห์นี้ ที่พูดถึงความสำเร็จของผู้ศรัทธาแล้วสำเร็จแล้วด้วยการกระทำ1 2 3 4ในแต่ละอายะแต่วันนี้เอาเฉพาะเรื่องเดียว อยากให้เราทำให้ได้แต่เรื่องอื่นมันก็จะมาตามหลังไปเลย เพราะถ้าเรื่องนี้ได้เรื่องอื่นที่อัลลอฮ์บอกถึง มันก็จะง่ายไปด้วย ก็อยากจะเชิญชวนการลำดับ ว่าเวลาเราละหมาดนั้น เรามายังเปรี้ยวๆเหมือนกับไก่จิกข้าวกอมกูกอมกูมันไม่ได้กัน ต้องเตรียมตัวก่อน มายัง ไม่ใช่เตะบอลอยู่ ไม่ใช่ทำงานอยู่ พอถึงเวลาเอามายังให้เซ็ตให้พ้นไป พันนี้ถือว่าการมายังเนี่ยยากมากแต่จะมีสมาธิยากมากที่จะคอยชั่ว สงบนิ่งยาก ฉะนั้นการจะสงบนิ่งเนี่ยเราต้องเหมือนกับเล่นกีฬาต้องวอร์มก่อนต้องซ้อมก่อน ไม่ใช่อยู่ๆปั๊บลงไปเล่นเลยพอเขาบอกว่าเอ้าแต่กรรมการปนกวีดก็มาดแหละ ซึ่งเราก็ มายังเลยเราก็เล่นเลยไม่วอร์มไม่ออกกำลังกายไม่วิ่ง ไม่ท่ามันมวยไม่แต่งชุดให้มันพร้อมไม่ใช่มันไม่ได้การละหมาดมันต้องมากกว่านั้น ต้องมาก่อนเวลาต้องอาบน้ำมายัง แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมไม่ยังตะเยียตุนมัสยิด มาหนังซิกรุลลอฮ์ก่อนเพื่ออะไรเพื่อซึมซับความรู้สึกแห่งความสงบ ที่เราจะยึดอยู่ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์เราจะอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มีการละหมาดของเราสงบ แล้วอินชาอัลลอฮ์นี่คือสูตรง่ายๆเลย แล้วสูตรที่มาไปว่านั้น เวลาเรามายั้งนั้น มันจะนึกหมดนึกว่าตัวเดียวนี่หลังนี้เรียนวิชานั้น ลบบานไปทำไร การบ้านอะไร ลบไปงานอะไร ที่ว่าหนักบ่ายที่ไปตรงนั้นที่ไปตรงนี้ที่นอนพักผ่อน เข้านอนง่วงนอน มีโปรแกรมคิดอยู่ในมายังเลย แต่เรามีความสุขกับการคิดไปนั้นตัวอิหมัมอ่านก็อ่านไปเลย เราก็คิดไปเรื่อย พันนี้ถือว่า ไม่มีสมาธิในการมายังต้องคิดถึงเนื้อหาที่อิหมัมกำลังอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์เราต้องจำความหมายให้ได้ ไม่ใช่ท่องเป๊ะ ดี อ่านถูกต้องดีแต่ต้องเข้าใจความหมายด้วยว่าที่เราอ่านตัวอิหมัมอ่าน หมายถึงอะไรอัลลอฮ์ พูดกับเราอะไรอัลลอฮ์กล่าวถึงอะไร เราจะได้ซึมซับนึกถึงเรื่องนั้น ถ้าหากว่าเรานึกไม่ออกเลยบางสุเราะห์ฟาติฮะห์นี่จำเลยเข้าใจเลยแต่พอตัวอิหมัมอ่านอายะห์กุรอานไปนี่อ่านบางสุเราะห์เราไม่รู้ความหมายไปนี่เราพยายามนึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ปันปรือที่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ บอกถึงว่าไม่เหมือนทุกสรรพสิ่งบ่งบอกถึงการสร้างของอัลลอฮ์บอกถึง เรื่องราวต่างๆที่มันดีต่อการภักดีเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานึกถึงอัลลอฮ์ด้วยใจความว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่การขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ต่างๆที่มัน มีอยู่แต่ละคำของอายาเทโดยอิหมัมอ่านก็ได้ เพราะว่าเราทราบว่าเราได้ยินคำว่าอัลฮัมอยู่ใน วรรคหนึ่งการนึกถึงการขอบคุณอัลลอฮ์ เหล่านี้เป็นตอนเป็นสิ่งที่จะยึดโยงสมาธิของเรา ให้เรานั้นมีสมาธิในการมายังแล้วอินชาอัลลอฮ์เมื่อเรามีสมาธิ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นทันที ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ นำเราไปสู่ความสำเร็จ ให้ได้ โดยการฝึกตั้งแต่เด็กนี่แหละ ทำไมท่านนบีบอกว่า7 ขวบ7 ปีต้องใช้มายังแหละ เพราะว่า10 ปีไม่มายังต้องทุกตีแหละ ไม่ใช่ว่านอนยาวพอยาวนอนยาวก็ไม่ปลือเช้ามาก็ไปเล่นต่อหัวรุงไปนี่พ้นด้วยไปนี่ บาย พอวันเที่ยงวันเย็นแล้วไปบ้านก็พอว่าตั้งเป้าก็ศูนย์เล่น ไปห้าเพื่อน ซึ่งเราก็ไม่ถูกตี นี่คือสิ่งที่เราต้องมาทบทวน กฎเกณฑ์การมายัง ว่าเราต้องกำชับให้มันติดตั้งแต่7 ปีทุกชายทุกชายทุกชาย10 ปี ชายแล้วไม่ทำต้องตีแหละไม่ใช่ตีให้เลือดออกไม่ใช่ตีให้รู้ว่านี่คือต้องมายัง เป็นการสั่งสอนด้วยบทลงโทษเล็กๆน้อยๆให้เราติดมายังเพราะอยากให้เราชาย และเมื่อเราชายปั๊บเสริมบรรยากาศ ก่อนมายังนั้นไม่ใช่ว่าพอชายมายังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบอร์ เด็ก10 ปี ห่วงเล่นห่วงนุกห่วงรายไม่มีสมาธิกับการมายังต้องฝึกว่าก่อนที่มายังนั้นต้องอาบน้ำมายังให้เรียบร้อยอาบน้ำก่อนแต่งกายให้พร้อมหนังสักพัก ซิกรุลลอไปสักทีอ่านกุรอานไปสักทีเพื่อให้มันก็เป็นการวอร์มความรู้สึกเพื่อให้เราเข้าสู่โหมดของการมีสมาธิในการมายังออกแบบเองได้ ให้เราอยู่กับสิ่งดีๆก่อนนะครับแล้วก็ฝึกตัวเองพันนี้อินชาอัลลอฮ์หวังว่าเราจะพบกับความสำเร็จ จากการที่เรามีสมาธิมีความชั่วในเวลาละหมาดนะครับบอกกับตัวเอง ทำหรือก็ได้ให้เราประสบความสำเร็จ สักข้อก่อน ด้วยการที่ไม่ยั้งของเราให้มีสมาธิ ไม่ใช่เรารู้ว่าไม่ยั้งให้มีสมาธิพยายามกดให้มีสมาธิยากฉะนั้นเราต้องทำก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่ ก่อนที่เราไม่ยั้ง พยายามใส่ฟีลลิ่งใส่ความรู้สึก ใส่เรื่องราวกิจกรรมอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ หรือความรู้สึกดีที่มีต่อการที่เรามายั้งเพราะการมายั้งต้องนึกอยู่เสมอ ว่าเรากำลังอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เห็นเรา แม้ว่าเรานั้นไม่เห็นอัลลอฮ์ ต้อง นึกคำนี้ให้ได้เมื่ออัลลอฮ์เห็นเราเนี่ยผู้เป็นเจ้าผู้เดวะใหญ่ยิ่งใหญ่มหาศาล ผู้ที่สร้างโลกนี้สร้างเรามาผู้ที่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงอยู่ต่อหน้าเรา เราต้องทำให้ดีที่สุด อย่าให้พลาดในเรื่องของการมายังนบีและบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขานั้นมีความสุข ทำอื่นไม่มีความสุขเท่ากับการมายัง ซอฮาบะห์บางท่านที่ ให้มีการแบบ ผ่าตัด กรีดแผลหรือบางที่ถูกธนู ในภาวะที่เขา ต้องอยู่ในสมรภูมิ บางที่ ธนูนี่ กำลังมายั้งแทงอยู่ที่หลัง แต่ไม่รู้สึกว่าที่เจ็บที่โวยวาย รู้สึก มีสมาธิในมายั้งเลย อันนี้เราพอไรพานะฮิตตาวกแวกแหละ อะไรยุ่งคบอะไรสะกิดคันตุ้นไม่ได้แหละรู้สึกอะไรฮิตนี่ก็ไม่มีสมาธิแหละฉะนั้นต้องฝึก เมื่อเดชนบีทำตัวอย่างเอาไว้บรรดาซอฮาบะห์เขาถึงในเรื่องของการมายั้งก็มีความสุข ก็อยากจะให้เราได้พบกับความสุขนี้แล้วเราจะรู้ว่านั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม